สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่ที่ บ้านโชคใต้นะครับ ตำบลอูโลก อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์นะครับ ยินดีต้อนรับ ท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องเสี่ยเษมรถขุดขวัญใจโคกหนองนาโมเดล นะครับ พาท่านผู้ชมมาชมอีก พื้นที่หนึ่งนะครับ เป็นโคกหนองนา3 ไร่นะครับ ในจุดตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่ สวนมะเดื่อ ฝรั่งสุรินทร์นะครับ ก็มีการทำโคกหนองนานะครับ ในจุดพื้นที่ตรงนี้ เป็นพี่น้องรวมกัน4เจ้าเลยนะครับ มาแปลงนี้นะครับ ก็จะเป็นของ3 ไร่นะครับ พื้นที่3 ไร่ออกแบบได้ลงตัวมากเลย รอบบริเวณนะครับ ก็จะมีการปลูกไม้ป่า นะครับ เป็นผักพืชผักผลไม้ นะครับ เป็นเกษตรผสมผสาน นะครับ มีการเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ วัวควายนะครับ ก็จะมี ปลูกหญ้าอิสราเอล หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ประมาณ3 ไร่ นะครับ โดยรวมนี่ กับพื้นที่ ปลูกหญ้านะครับ ตรงนี้นะครับ พื้นที่3 ไร่นะครับสระเป็นรูปหัวใจนะครับ ก็จะมีเกาะกลาง ทำเป็น ที่อยู่อาศัยนะครับ ตามทิศทางลม นี่ครับรูปหัวใจนะครับ แล้วก็มีคลองล้อมรอบนะครับ ที่เกาะก็เป็นรูปหัวใจเหมือนกันนะครับ มีการปลูกต้นไม้แบบผสมผสานนะครับ พืชผักผลไม้นะครับ รวมกับไม้ป่า ตรงนี้เป็นพื้นที่1 ไร่นะครับ ที่มองเห็นน้ำอยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้าน ของ น้องนัทนะครับ เกษตรเมืองช้างนะครับ ช่อง YouTube ของน้องนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่เป็นญาติพี่น้องกัน รวม4หลังคาเรือนนะครับ มาอยู่ ใกล้กันนะครับ เป็นพื้นที่นา นะครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ จุดพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งเป็นที่แหล่งเรียนรู้ด้วยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชม
มือนั้นเรา
ช่องเสี่ยเษมรถขุดนะครับขวัญใจโคกหนองนาโมเดล นะครับพาท่านผู้ชมได้มาชมมุมสูง อีกหนึ่งพื้นที่นะครับ อยู่อำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์